สวัสดีนะคะนี่จะพาชม ผลไม้หลังบ้านอันนี้เป็นลูก คล้ายๆลูกแพรนะคะ นี่เก็บมาเยอะแล้วนะคะเพราะมันร่วงเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านนะคะว่ามีอะไร อันนี้กำลังดีเลยนะคะอร่อยเลย อันนี้ก็เป็นองุ่น องุ่นก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะเพราะว่า มันเริ่มกินไม่ทันแล้วนะคะ นี่มีประมาณ 3-4 ต้น 3-4 ต้นนะที่บ้านนะคะ มันกินไม่ทัน นี่ก็เก็บไปเยอะแล้วนะคะตอนนี้มันก็ออกมาเรื่อยๆนะคะนี่เป็นองุ่น หลังบ้าน นี่พาชมสวนนะคะนี่แล้วก็เด่นสุดนี่ลูกนี้ลูกพีชนะคะ จริงๆลูกพีชนี่เก็บแล้วก็ร่วงไปหลายรอบแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถ่ายตอน ที่มันเหลืออยู่บ้างเนี่ยมีอยู่ประมาณหลายต้นนะคะอยู่หลังบ้านเดี๋ยวจะพาไปดู นี่มันก็เริ่ม นะคะลูกพีช เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นองุ่น คนละสายพันธุ์นะคะองุ่นนี้มันก็จะเยอะมาก ค่อนข้างจะเยอะนะ นี่องุ่น ออกอันนี้เป็นเครือเลยนะคะ นี่หวานนะคะนี่พันธุ์นี้หวานอยู่นะ พอใช้ได้นะคะกินทุกวันกับลูกนะคะไม่หมด กินไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกพีชนะคะจริงๆลูกพีชที่ลงไปนะก็คือเก็บกินค่อนข้างจะหลายรอบแล้วนะคะตอนนี้มันก็เหลืออยู่ ตอนนี้มันก็ยังไม่สุกนะคะ บางอันก็สุกแล้วร่วง เต็มนะต้นพีชนี่มีหลายต้นอยู่นะหนึ่งเดี๋ยวไปดูหลังบ้านอีกนะคะนี่ อันนี้ประมาณอยู่หลังบ้านมีหลายต้น นี่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปดู ต้นพีชกันอีก นี่นะคะมันเป็นเครือๆแบบนี้นะ นี่ค่ะต้นพีช แต่ว่าอันนี้ต้นเชอรี่นะคะนี่มันไม่ใช่ฤดูแล้วนะคะนี่ ต้นพีชมันก็ร่วงไปหมดนะเพราะว่าเมื่อวันก่อนเก็บไปกินเยอะ แต่จะมีอีกต้นหนึ่งอยู่หลังบ้านนะ กำลังออกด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 กมากเลยนะ นี่คือต้นพีชนะ โอ้ ดูสิมันออกเยอะมากเลยนะไอ้ต้นนี้มันเคย แบบโน้มจนตกลงพื้นเลยนะคะ โน้มตัวจนลงพื้นก็อร่อยอยู่นะคะมันจะมี รสเปรี้ยวหวานๆนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ข้างใน เดี๋ยวเรามาแกะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกแพรกันเดี๋ยวไปดูลูกแพรกันนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมลูกแพร ที่เก็บที่ถ่ายตั้งแต่ตอนแรกนะคะเป็นต้นลูกแพรนะคะ มีหลายต้นมากแล้วก็มันร่วงลงพื้นนะคะเพราะว่าไม่ได้เก็บนะคะ ดูเยอะมากเลยท่านผู้ชมร่วงแล้วก็ เราก็ไม่ได้ อยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้กินด้วยนะนี่มันก็ อร่อยนะคะเนื้อเนี้ย นี่อร่อยนะ นี่มันดกมากเลยนะคะ ลูกแพร ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไรแต่ว่า น่าจะคล้ายๆกับลูกแพรบ้านเราเนี่ย กินได้นี่มันร่วงเยอะมากเลยนะ อู้เดี๋ยวดกมากเลยนะเห็นไหมคะ มองไม่เห็นนะ เนี่ยค่ะ ดกมากเลยนะ โอ้ ไม่รู้จะกินยังไงนะ ก็จะไปแจกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็เยอะนะคะแถวนี้ ต้องเอาไปแจกเพื่อนๆในเมืองนะ เยอะมากเลยนะคะไม่ต้องซื้อเลยผลไม้ กินกับลูกทุกวัน มีประมาณ 2-3 ต้นนะคะมีหลายพันนะ เดี๋ยวให้ดูว่าหลังบ้านเป็นไง นี่นะคะต้นลูกแพร อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะ กำลังออกนะคะเนี่ย โอ้ดูดิ ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ นี่อีกพันหนึ่งนะเนี่ยจำได้ปะ เนี่ยเขาขายในตลาดนะคะ นี่ยังไม่สุก ยังแข็งเดี๋ยวไปตำ นี่อีกพันหนึ่งนะ เนี่ย ก็จะเป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นลูกแพร นี่บริเวณหลังบ้าน พื้นที่นะคะเห็นม้าไหมคะผู้ชมเห็นม้าไหม นี่มีม้าตัวหนึ่งด้วยนะ นี่ตรงนู้นนะคะไกลมากเลยนะคะนี่คือ พื้นที่ของเราทั้งหมดนะ อันนี้ให้เพื่อนบ้านใช้พื้นที่เลี้ยงม้าไปก่อน เพราะว่าม้ามันต้องมีพื้นที่ด้วยนะผู้ชม ต้องมี วันนี้ก็พามาชมสวนหลังบ้านนะ นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ของเราเองนะคะที่บ้านของสามีเอง ก็จะเป็นพื้นที่กว้างมากเลยนะ ได้ประมาณสนามฟุตบอลหนึ่งนะ แล้วก็นี่ ของเพื่อนบ้าน อันนี้ก็จะเป็นลูกกันเองก็ลูกแพรเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อปีกายนะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อปีกาย เนี่ย 2-3 ต้นนะคะ คืออันนี้คือแม่ย่าเขาเอามาปลูกนะมาปลูกให้เรา นี่บริเวณหลังบ้านนะ กว้างมากเลยนะคะ บ้านเนี่ย หมายความว่ามันกว้างแบบยาวนะ ต้นลูกแพรเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไอ เนี่ยลูกพีชอีกอะค่ะ มันดกมากเลย กินไม่ไหวนะคะ กินคนเดียวไม่ไหว กินกับลูกก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นลูกพีชนะคะ อีกต้นหนึ่งหลังบ้าน กำลังดกเลย ดูสิ เนี่ย นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เนี่ย แต่ก็กินไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่า คนเดียว มีหมาข้างบ้าน นี่ค่ะองุ่นอีกต้นหนึ่ง ตอนนี้เหลือแค่ พุ่มเดียวเพราะว่าเรากินทุกวันนะ ต้นหน้าบ้าน อันนี้ก็อร่อยอยู่นะคะ อีกพันหนึ่ง นี่นะคะ ลูกแพรข้างในมันก็จะเป็นสีขาวนะ นี่หวานๆนะคะ นี่อร่อยนะคะ พันธุ์นี้อร่อยนะคะ เพราะว่า รสชาติก็จะหวานๆนั่งกิน ได้ 2-3 ลูกเองค่ะ แต่ว่ามันดกมาก กินไม่ทันจริงๆ อันนี้เขาเรียกว่าลูกแพรน่าจะเป็นลูกแพรนะเหมือนลูกแพรบ้านเราเลย เนี่ยค่ะหลังบ้านนะคะ เนี่ยเอามากิน อร่อยมากเลยค่ะ มันก็ วันนี้ชมสวนอย่างเดียวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม ก็ เดี๋ยวคลิปอื่นก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ